ครับสวัสดีทุกคนนะครับก็วันนี้1วันนะครับอยู่บ้าน ก็เดี๋ยวพาน้องกรินไปเข้าเซเว่นเสร็จแล้วเราขับรถจากสิเกาไป พรุพีไปควนกุน เดี๋ยวเราไป ล้างรถกับน้องกิรินนะครับเสร็จแล้วล้างรถเสร็จเดี๋ยวเราจะ กลับมาที่บ้าน ก็มาดู ในชุมชนนะครับวิถีชีวิตชาวบ้านครับก็ปลูกขนำกันก็จะทำแบบที่กินกาแฟนะครับท่านผู้ชม โอเคมาคอยชมและคอยติดตามนะครับ ไป
นี่จะต้องเลือก
นี่ด้วยให้ด้วย
วัยรุ่นซื้ออะไรขนม เลย ทาน FC บาทผสมแต่ไหมครับ
ไม่ครับ
ไปห้า
เอาเงินทองด้วยเอาเงินทอนด้วย
สวัสดีครับเชิญครับ
เอามาไป
อะไร
เอาเลย
นี่นะเสื้อไหน
ไปขึ้นรถ ไปขึ้นรถกวางนู้นพุ่นกวางนู้น
อันนี้รถอะไรนี่
เอาขึ้นมา
ดูรถใช่ไหม
ขึ้นมาเลย
รถ ขึ้นได้แล้ว
เอาปิดตัวด้วย
แต่ นู่น อีเอ็น
โอเค
ขอกิน อันนี้ได้ไหม
ได้ ก็วันนี้เราเดินทางมากับน้องกิริน
ล้างรถ
มาล้างรถใช่ไหมน้องกิริน
ใช่
มาจากสิเกา หลายกิโลเหมือนกัน10 กิโลได้มั้ง
กิโลทางมั้ง
ใช่ตอนนี้เรามาอยู่พรุพีเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปล้างรถก็ไม่ไหวแล้วเป็นปีแล้ว
เหมือนตับเที่ยงเลย
นี่เราเข้าล้างรถที่จุดล้างรถจุดนี้นะครับ นี่ เราเข้าล้างรถจุดนี้เลยถึงแล้วล้างรถหยอดเหรียญ เรามาหยอดเหรียญ โอ้อันนู้นดีกว่าน้องกรินนะโอ้ยน้องกรินได้นั่งด้วยนะ อันไหนอันไหน อันนู้นดีกว่านะ
ใช่ ได้นั่งด้วย
น้องคีรินนั่งตรงนู้นเลยเหรอ
ตรงนั้นมันไม่มีที่นั่ง
โอเคเราถึงแล้ว เอาลง
ปิดก่อนจนจะมาดู
ไป
ใช่ไหม
ลงมาเลย
เมื่อกี้แกบอกว่า
เดี๋ยวใจไปหยดเหรียญก่อน ใช่ไปหยดเหรียญก่อน วันนี้มาล้างรถ1วัน ลองมาดูนะครับว่าเราจะใช้ กี่บาทโอ้ไม่เป็นไร
แกหยุดแรงตรงไหนเนี่ย
มีแบงค์อยู่แล้วมีแบงค์อยู่แล้ว
ตรงนี้ตรงไหน
อ่ะ โอ้นู่นหยอดเหรียญนู่นเลยเดี๋ยวเราไปแลกเหรียญก่อน
แกหยุดเรียนตรงไหน
แลกธนบัตร20ก่อน ใช่20แล้ว
พวกเราน้ำไว้ พวกน้ำไว้อะ
40
ได้
ครับ
น้ำไว้
วันนี้เรามา หยอดเหรียญเรา60 บาทเรามาดูว่าเราจะ2 4 6 60 บาท เราจะล้างรถ ให้ แวววับไหมเพราะว่า1 ปีแล้วเนี่ยไม่เคยล้างรถนี่ เดี๋ยวเรามาหยอด ตู้ เรามาหยอดก่อน
แล้วก็แดง
เดี๋ยว
ไฟแดงไปได้ไหมอ่ะ
อะไรนะเดี๋ยวนี้หยอดก่อน
ไฟแดงไป
ไฟแดงไปได้ไฟแดงจอด
ได้ไหม
นี่เราใส่40ก่อนนะ40ก่อนโอเค
เอาสีเขียวไหม แกกดสีเขียวไหม
กดสีเขียวก่อนใช่ไหมไม่ใช่อันนี้ลม อันนี้น้ำสีเขียวน้ำกดน้ำนะ
นี่อ่ะ
อ๋อโอเคน้ำมาแล้ว เดี๋ยวเรามาฉีดกันเลยนะน้องกิริน
ไปจีนน้อง
ไม่ฉีดน้องเลยนี่ โอ้เดี๋ยวฉีด โดนใจอ๋อเราฉีด นี่เรามาล้างรถแล้วครับ โอ้โหนานแล้วไม่เคยล้างโอ้โห นี่ครับ โอเค
ทำไมไม่ตายกินพี่น้องด้วยแล้ว
นะ
ทำไมไม่ตามกินพี่น้องด้วย
เดี๋ยวเลยใจ เอาไอ้นั้นมาให้หน่อยเลย มาช่วยล้างกับใจมาเร็ว มาช่วยล้างกับใจเอาผ้ามาเช็ดเลย มา เอาผ้า มาล้างกับใจมาเร็ว ป้าไปไหนแล้ว
ไหนป้าอยู่ไหน ป้าอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ในละผืนนึง
ฮะ
อยู่ในไหนอ่ะ
ตรงไหน
ไม่รู้อยู่ในอะไร
ยายอยากทำด้วยอ่ะ
ผ้าอยู่ไหนเลยล่ะ
ต้องใจไอ้ ป้าอยู่ไหน
โอ้โหน้องกินเอาฉีดที่รถอีก ฉีดที่ตัวรถ นั่นแหละ เอา โอ้โห น้องคีรินวันนี้มาฉีดรถ ฉีดไปอีกเอาพาไปอีก กดเลยเอา ด้านหน้าอีกด้านหน้านู้น
เดี๋ยวเร็ว
นี่ด้านหน้านะเอานี่แต่นี้ เอากดเลย เอานี่กดอย่างนี้แหละ
เป็นน้ำร้อนตัวนี้ด้วยดิ นี้ด้วยนี่
เอา นะเราก็ได้เดินทางกลับนะน้องคีรินก็ล้างรถเป็นเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเอาขึ้นรถเลย
เสร็จไปเรียบร้อยแล้วก็ ขึ้นคน ได้เรียบร้อย
โอเคเอาเราจะปิดตู้แล้ว
ปิดเลย
โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็วันนี้มาล้างรถก็สรุปแล้ว80 บาทนะครับทุกคน ครับทุกคนก็ตอนนี้เราจะได้เดินทางกลับครับก็ร้านอัดฉีดก็อยู่ที่สี่แยกพลูพีนะครับมาจากสีเกาก็10 กว่ากิโลครับอยู่สี่แยกพลูพีระหว่าง
ช่วย
แดนทรายขาวกับ
เดินทางกลับก่อนนะ
กวนกุลนะครับท่านผู้ชมโอเคตอนนี้เราจะได้เดินทางกลับแล้วครับ
เดินทางก่อน เดินทางกลับแล้วครับ
โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ
โอเค ใช่
ขอบคุณที่รับชม
ใช่ด้วย
แต่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe
กินขนมไหมครับ
ด้วยนะครับ
กินขนมไหมครับ
สวัสดีครับ
กินขนมไหมครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกท่านผู้ชมว่า